เรียบร้อยไปถามพวกพี่ๆดีกว่าว่าอยากกินอะไร
พี่ชิวตามมาตามมา
เออตามอยู่เนี่ย
โอ้ ยหลบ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 
เฮ้ยเฮ้ยช่วยพี่ด้วยมันตามพี่มา
แป๊บนึงพี่ชิวแป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยหลบหลบนี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อยดิ
โอ้ ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
โอ้ย
เจ๊
เอ้ามีอะไรซีซ่า
น้องจะทำอาหารครัวจิ๋วอะเจ๊อยากกินอะไรน้องจะได้ทำให้กิน
อืม ครัวจิ๋วเหรอ เออเจ๊อยากกินอะไรเหรอ น้องอยากทำอะไรน้องทำไปเลยเจ๊กินได้หมดอ่ะ
ให้น้องทำอะไรใช่ไหมกินอะไรก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวน้องไปถามพี่ชิวกับเฮียก่อน
เออชีต้าพี่ขอของอันนี้หน่อยดิ
อ๋อได้ได้อ่ะโยนได้แล้วได้ยัง
เออได้ได้ได้
เฮียพี่ชิว
มีน้องว่างมาดิ
อืม
น้องอ่ะจะทำครัวจิ๋วอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวน้องจัดให้
พี่ชิวอยากกินอะไร
กินอะไรอ่ะเออทำมาก็ได้ทำมาเหอะพี่กินได้หมดอ่ะ
อืม
ชีต้าตามมาเร็ว
พูดเหมือนเจ๊เลย
ได้ได้ได้
ไม่อยากกินอะไรแบบพิเศษหน่อยเนาะ
เฮ้อน้องทำมาเลยน้องทำอะไรมาเดี๋ยวพวกพี่ก็กินเนี่ย
ใช่น้องทำมาเลยเดี๋ยวพวกพี่กินเอง
อืมโอ้ย
แล้วน้องจะทำอะไรดีเนี่ยโอเคแต่น้องทำให้ละกัน
เฮ้ยชีต้าเห็นปะข้างหน้ามันตัวนึงอ่ะ
อืมเอาเลยพี่ชิว
เออหนึ่งสองสาม
ยอ
เออสวย
ยอีหลบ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 
เออเออเอาทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
แล้วจะทำอะไรดี ไข่เจียวเหรอ หรือว่าไข่ดาว หรือว่าจะทำไข่ตุ๋นดี
อ้าวทำอะไรพ่อครัวตัวน้อย
น้องจะทำครัวจิ๋วให้พ่อพี่กินอ่ะแม่แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วพวกพี่ๆเขาอยากกินอะไรอะลูก
พวกพี่ๆเขาบอกว่ากินอะไรก็ได้ ถ้าน้องทำไปกินได้หมดอ่ะ
อ๋อ งั้นหนูอยากทำอะไรหนูก็ทำไปสิ เฮ้ย ซีซ่า แม่นึกอะไรออกแล้ว
นึกอะไรออกอ่ะแม่
มันนี่ดี
แม่นึกเมนูอะไรออกใช่ไหม
ใช่ พวกพี่ๆอ่ะบอกว่าถ้าหนูทำเมนูอะ อะไรอ่ะกินได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่พวกพี่บอกว่าหนูทำอะไรไปอ่ะกินได้หมดอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้
เอางั้นเลยเหรอแม่
ใช่เอางั้นแหละ
ก็ได้
ไป
โหแม่เล่นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกเลยอ่ะ
ใช่ก็พวกพี่ๆบอกเองไม่ใช่เหรอถ้าน้องทำอะไรไปอ่ะจะกินได้หมดก็นี่ไงจัดไปให้ซะเลย
ได้
มาทำกัน อ่ะซีซ่าทำเลย
อันนี้ก็น่าจะอร่อยแฮะ
เฮ้ยช่วยพี่ด้วยเฮ้ย
เออไปไปไป
โอ้พี่ตายเลยนะเฮ้ยมันมากันพี่อะ
หนูฟาร์มอยู่พี่ชิว
โอ้ ก็ไม่มี damage ดิ
อ่ะซีซ่าไปเสิร์ฟพวกพี่ๆได้เลย
ได้แม่แต่เดี๋ยวน้องใส่ช้อนก่อน
อ่ะพร้อมเสิร์ฟ
รับรองแซ่บ
ชามแค่นั้นอ่ะก็แซ่บได้
เสร็จแล้วเจ๊
เฮ้ยมาม่าจิ๋วโคตรน่ากินอ่ะ
น่ากินก็จัดไปเลยเจ๊ของเจ๊หนึ่งชาม
งั้นเจ๊กินแล้วนะ
จัดเลยเจ๊
อืม หอม อืมอร่อย เดี๋ยวนะน้อง อันนี้มาม่าเผ็ดเหรอ
ใช่เจ๊ก็แค่มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกกระป๋องขาว
ฮะ ว่าแล้ว โอ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ทำไมอ่ะเจ๊ มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหน้องน้องลองมากินเองไหมน้องทำมาให้เจ๊กินได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เอ้า ก็เจ๊บอกว่าทำอะไรก็ได้ กินได้หมดแหละ น้องก็ทำให้แล้วไง เอ้าบ่นทำไมอ่ะ
เออใช่ไม่เจ๊หมายถึงว่าอะไรก็ได้ที่อร่อยอร่อยอ่ะอันเนี้ยมันเผ็ดเกิน
แล้วไหนบอกว่า กินได้ทุกอย่างไง
เออ เจ๊ผิดเองแหละเฮ้ยเผ็ด แล้วสองนั้นของใครอ่ะ
ก็ของเฮียกับพี่ชิวไง บอกเหมือนเจ๊เลยทำอะไรมาก็ได้ กินได้หมดแหละ
อ๋อ บอกเหมือนกันกินได้หมดเลยใช่ไหม
ชีต้านี่นี่นี่มาดักกันนี้ก่อน
ได้ได้ได้
รอรอมานะ
เฮ้ยพี่ชิวของกินมาแล้ว
เฮ้ยมาม่าจิ๋วอ่ะน่ากินอ่ะ
อ่ะ น้องแกะมาให้แล้ว มาม่าจิ๋วเชิญกินกันได้เลย
ชีต้า กินก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเล่น
ยังเผ็ดไม่หายเลยแต่ก็มีเพื่อนเผ็ดด้วยแหละ
ไม่ต้องห่วงเจ๊ เจ๊มีเพื่อนเผ็ดด้วยแน่นอน
<laughs> ทีหลังจะไม่พูดว่ากินอะไรก็ได้แล้ว
อืม น้องก็ทำมาม่าจิ๋วน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยสองคำก็หมดละ
ของพี่ชิวอะสองคำเหรอหึว่าคำเดียวก็หมดแล้ว
โอ้โห คำโตๆเลยเดี๋ยวรู้สึก
โอ้ย ทำไมมันเผ็ดอ่ะ
นั่นน่ะดิ
นี่มาม่าเผ็ดปะเนี่ย
ใช่ ทำไมมันเผ็ดจังอะ
จะไม่เผ็ดได้ยังไงอ่ะก็น้องอ่ะทำมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกสีขาวมาให้เรากินอ่ะ
ฮะ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกสีขาว เฮ้ยชีต้าเป็นไร
ผ่านได้เผ็ดดิพี่ชิวเผ็ดขึ้นไหนอะ
เผ็ดจริง มีน้ำไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้
โอ้โห วิ่งจูเลย
น้องลองกินบ้างไหมล่ะ จะได้รู้ว่ามันเผ็ด
น้ำ พี่ชิวเร็ว
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเป็นอะไรกันเนี่ย
มาม่าเผ็ดอย่างนี้แม่
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ
โหแม่ กินมาม่าเผ็ดเพียวๆ โดยที่ไม่มีเครื่องเคียงอ่ะโคตรเผ็ดเลยแม่
จริงแม่ ถ้ามีเครื่องเคียงนะ มีไก่ มีนู่น มีนี่ มันจะไม่เผ็ดขนาดนี้เลย ถ้าไม่เชื่อถามชีต้าเลย
จริงแม่ หนูอะคำเดียวหมดเลย เห็นชามเล็กแค่นั้นนะ เผ็ดถึงซวงเลย
โอ้โห ดูหน้าดิ น้อง ทำไมทำมาม่าเผ็ดให้พวกพี่กินเนี่ย
ใช่ แกล้งอะเหรอ เผ็ด
เปล่าซะหน่อย น้องไม่ได้แกล้ง
ก็บอกน้องเองไม่ใช่หรอ ว่าทำอะไรมาก็ได้ กินได้หมดแหละ
เออ ใช่
ได้ชิวแหละเป็นคนพูด
ก็เหมือนกันนั่นแหละมัวแต่เล่นเกม แล้วน้องต้องเอามาม่าเผ็ดไปให้พี่กินเลยเหรอ
อืม
เปล่า น้องไม่ได้คิดนะ นี่คนคิด
แม่เอง
ฮะ แม่เองเหรอ
ใช่ เอ้า ก็พวกเราบอกว่าน้องทำอะไรมา ก็จะกินหมดไง แล้วน้องอ่ะคิดเมนูไม่ออก แม่ก็เลยช่วยคิดให้อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห ตัวกลางคือแม่เองเหรอ ก็ว่าแล้วน้องจะเอามาม่าเผ็ดมากล้าแกล้งพวกเราได้ไง จำไว้เลยนะแม่
ใช่จำไว้เลย
ไปซีซ่าไปเก็บของกัน ไป
โอ้โห อย่างนี้ต้องเอาคืนบ้างแล้วแหละ พวกเราว่าไง
ใช่ ยอมไม่ได้เราพยายามวางแผนกันแล้วกัน ว่าจะเอาคืนยังไง
ใช่